ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องฝรั่งงี่เง่าให้ฟังกันนะจ๊ะ เรื่องของเรื่องคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกค้าเป้มานวดกับเป้ประมาณ 2-3 รอบแล้วแหละ เสร็จแล้วนางก็อยากจะมาขายประกันให้เรา ด้วยความที่เราก็เปิดร้านใหม่เราก็ยังไม่มีประกันร้านใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยประกันร้านเนี่ยมันก็จะต้องมีเผื่อวันใดวันหนึ่งที่ลูกค้ามีปัญหานั่นนี่นู่น เราก็ยังมีประกันคุ้ม กบาลเราอยู่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่เราก็ยังไม่ได้ตกลงกับเขานะว่าเราจะทำประกันกับเขา วันถัดมาค่ะ นางก็ไปทำใบเสนอราคามาเลยนั่นนี่นู่นเอาเอกสารมาให้เราอ่าน เราก็บอกว่าเรายังไม่ได้อยากจะทำนะ เราก็แค่ถามรายละเอียดไว้ เขาก็บอกไม่เป็นไร ก็คือแบบทำใบเสนอราคามาให้ดูตัดสินใจเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แล้วด้วยความที่เป้เองเนี่ยร้านยังไม่เสร็จและหน้าร้านก็ยังไม่มีคือยังเป็นก่อสร้างนั่นนี่ แล้วที่สำคัญเราก็ยังไม่ได้เปิดร้านเต็มตัวอะไรขนาดนั้นในช่วงนั้นนะคะ และที่สำคัญที่สุดตัวเป้เองเนี่ยเป้มีเพื่อนขายประกันอยู่ เราก็อยากจะคุยกับเพื่อนของเราก่อนด้วย คราวนี้เหมือนกับว่าฝรั่งคนนี้เขาก็ยัดเยียดเอกสารให้เรานั่นแหละนั่นนี่นู่นเราก็รับไว้แล้วเราก็บอกกับเขาไปว่าเดี๋ยวเราอ่านเอกสารก่อนเราศึกษาข้อมูลก่อนใดๆเดี๋ยวเราจะติดต่อเขากลับไปเอง หลังๆค่ะเขาก็เขียน WhatsApp มาถามบ้างแวะมาหาที่ร้านบ้างว่าตัดสินใจอะไรยังไงหรือยังเราก็บอกไปว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจนะและที่สำคัญที่สุดตัวเป้เองเนี่ย คือภาษาอย่างที่บอกไม่เก่งการที่เป้จะทำอะไรสักอย่าง เป้ต้องศึกษาให้ดีแล้วก็ต้องให้ชัวร์ก่อนให้เรารู้จริงจังก่อนเราต้องถามคนนั้นคนนี้ก่อนเพื่อที่จะได้ประกอบการตัดสินใจใช่ปะและอีกอย่างด้วยราคาด้วยอะไรด้วยเราก็อยากจะเปรียบเทียบกับเพื่อนเราด้วยว่าอันไหนมันน่าสนใจนั่นนี่ เสร็จแล้วค่ะพอเราก็บอกกับเขาไปเดี๋ยวเราจะตัดสินใจแล้วก็เราจะ แจ้งกับเขาไปเองนั่นนี่นู่นหลังๆมาค่ะนางไม่เคยมานวดกับเป้เลยและนางแวะมาหรือเขียน WhatsApp มาก็จะถามแค่เรื่อง ตัดสินใจทำประกันหรือยัง จนมีวันหนึ่งค่ะเราก็ได้ไปคุยกับเพื่อนเราและเพื่อนเราก็ทำใบเสนอราคามาและอีกอย่างความไว้ใจแน่นอนเป้ต้องไว้ใจเพื่อนเป้เพราะว่าเวลาเราไม่รู้เวลามันผิดพลาดอะไรยังไงแบบไหนคือเพื่อนเป้สามารถช่วยได้โซฟอร์ตอยู่แล้วใช่ปะและที่สำคัญที่สุดราคาของเพื่อนเป้คือมันถูกกว่า และเป้ก็มองว่าตัวเราเองเนี่ยเราเป็นลูกค้าเรามีสิทธิ์เลือกเรามีสิทธิ์ตัดสินใจอันไหนที่เราว่าดีที่สุดเราก็อยากจะจ่ายเงินให้กับตรงนั้น เสร็จแล้ววันหนึ่งค่ะนางก็มาหาที่ร้านแล้วก็มาเรื่องเดิมๆอีก พูดประมาณว่าตัดสินใจทำประกันหรือยังนั่นนี่คือแบบถามแต่เรื่องนี้คืออยากขายมาก ซึ่งตัวเราเองเนี่ยอย่างที่บอกเราก็ยังไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่าง มันก็ยังไม่ได้แบบจะต้องทำประกันอะไรขนาดนั้นใช่ปะเราก็ด้วยความรำคาญเราก็เลยบอกเขาไปว่าทำไปแล้วแหละเพื่อนฉันทำให้ แต่จริงๆเราก็ยังไม่ได้ทำหรอกแต่ก็พูดไปอย่างนั้น คราวนี้จ้าโอ้โหนางโมโหนางก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุยกับคน Deutsch ตัดสินใจว่าจะทำกับเขาแล้วแล้วไม่ทำทำแบบนี้ไม่ได้นะและต่อไปนี้เนี่ยเขาจะไม่มาเป็นลูกค้าของเราแล้วนะนั่นนี่นู่นคือแบบเฮ้ยกูก็งงสิแล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราก็มีสิทธิ์ตัดสินใจหรือเปล่าเราเป็นคนจ่ายเงินและอีกอย่างกูก็ไม่ได้โง่ขนาดที่กูจะไม่รู้อะไรเลยที่แบบเราตัดสินใจไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็บอก กูจะไม่มาเป็นลูกค้ามึงแล้วนะเราก็เลยบอกว่าเรื่องของมึง ทั้งนี้ทั้งนั้นเป้ก็อยากจะบอกว่าเป้ไม่ได้เก่งอะไรนะทุกคนแต่เรามีสิทธิ์เลือกอะเราเป็นคนจ่ายเงินซึ่งการที่เขาทำใบเสนอราคาต่างๆมาเนี่ยคือเราก็สามารถเปรียบเทียบได้อะไรที่มันไม่ถูกใจเราเราก็ฉีกกระดาษทิ้งได้เลยโดยที่คือเราไม่ได้บอกเราไม่ได้ขอให้เขาทำมาให้แต่เขาเลือกที่จะเสนอราคามาให้เราเองแต่ เสนอราคามาแล้วเราไม่โอเคเราก็ไม่ทำมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเพราะว่าการที่เราจะทำประกันหรือการที่เราจะจ่ายเงินออกจากกระเป๋าเราเนี่ยเราก็จะต้องตัดสินใจให้ดีและเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราถูกไหม ซึ่งในเคสนี้เป้มองว่าตัวเป้เองสมัยก่อนเป้เป็นเซลล์ใช่ปะขายรถ แล้วมันก็ต้องเจอลูกค้าแบบนี้มันก็ต้องมีทั้งลูกค้า say yes แล้วก็ say no ซึ่งการที่เราโดนปฏิเสธอะทุกคนมันก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องมาโดนต่อว่าอะไรแบบนี้ใช่ปะอย่างเป้เมื่อก่อนเป้ขายรถอย่างเงี้ยลูกค้าไม่มาซื้อกับเราที่อื่นเขาให้โปรโมชั่นดีกว่านั่นนี่นู่นก็ไปซื้อที่อื่นเราก็ได้แต่บอกกับลูกค้าว่าโอเคไว้โอกาสหน้าเราคงได้รับใช้นะหรือว่าไว้โอกาสหน้าเราคงได้ขายรถกับเขานะซึ่งมันจะเป็นคำพูดที่มันโอเคกว่าและเราอาจจะได้ลูกค้าคนนี้กลับมาหาเราในอนาคตก็ได้แต่ไม่ใช่ว่ามึงจะมาต่อว่าแบบนี้คือแบบมึงไม่โปรฟี่ขนาดนี้และมึงโดนปฏิเสธเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วเนาะ